มาเลยของเรามาเลย ถุงยังชีพ
เออ เอาเรามอบตรงนี้ครับ
มองตรงไหนเนี่ย อยู่นิ่มนะครับเป็น ผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยนะครับได้มาเยี่ยมบ้านน้องพลทหารนะครับประสบวาตภัย มาช่วยดูแลขั้นต้นนะครับโดยมี มอบถุงยังชีพนะครับเพื่อให้พ่อแม่เขาและเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ผม นายพเนตรสีแดงสุวรรณ เป็นบิดาของพลทหารอัศนีสีแดงสุวรรณ ได้
บ้านเลขที่
อยู่บ้านเลขที่ 28/1 ตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย
ได้เกิดเหตุเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ได้ประสบเหตุเมื่อวันที่ 15 เวลา 16 นาฬิกา เวลา 18 นาฬิกาครับ
ตอนนี้ทาง ความมั่นคงจังหวัดสุโขทัยได้มามอบ
มามอบถุงยางชีพ
และเป็นกำลังใจ
และเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่าน ที่
ที่มาวันนี้ค่ะ
ได้มาช่วยครับ